แม่นยำกับฝีพายแม่เรือต้องเป็นใจด้วยเขาบอกว่า เรือ50ฝีพาย50ส่วนน้ำไม่ต้องพูดถึง เอาละครับดื่มมากเมามากแต่นั่นหมายถึงอยู่ที่บ้านไม่ใช่ที่นี่เพราะว่าท่านคุณพี่พินโยบอกว่าสสต้องมากำกับดูแล
แมนเบิดเลยทางเวที
นะครับยังไงก็ให้เกียรติกับทางสนามบ้างขอบคุณครับเห็นสภาพทั่วไปทีนี้แล้วดีใจครับที่สสเข้ามาดูแลพวกเรา
ที่ทางเวทีแมนเบิดเนาะ ซุปแฟนเพลงกันเหรอ
แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นร้านค้านะครับพี่น้องที่มาชมงานครับให้เกียรติกับสนามเป็นอย่างดีครับวันนี้ไม่มีให้เห็นเลยขอบคุณครับตรงนี้ด้วยแล้วกันเอาละครับพี่น้องเรือเข้าที่เข้าจุดปล่อยเรียบร้อยพี่น้องสังเกตธงครับธงแดงธงเขียวเริ่มยกขึ้นแล้วเอาละครับพี่น้องแม่ยังปล่อยไม่ได้ครับ เห็นปากกรรมการจุดปล่อยมับมับบอกว่าถอยคนละสองหมัดพายเอาละครับเริ่มถอยแล้ว
ปากดี
นับถอยหนึ่งครับ
มับมับพะนะ
นับถอยสอง เอาละครับบอกให้นิ่งไว้ นิ่งไว้ นิ่งไว้
โอ้ยข่อยไม่ได้ถีจะเคลียร์ได้ดูดิ
แต่อย่าลืมหายใจ เดี๋ยวจะเป็นอย่างอื่นซะก่อน เอาละครับพี่น้องทำใจให้ดีนะครับทำใจดีๆไว้นะครับไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวกินยาก็หาย นะครับ ออก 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 ยายบอกว่าหาเธอนะ ฟังเลยออกมาแล้ว
ออกไม่ได้เพราะว่ามีเรือละหนึ่งฟาวนะครับสะบัดธงกลับ
ครับผม
เพราะว่าเรือคู่นี้ก็มีผลต่างเยอะเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นเดชนาคำหรือว่าคำเครือถ้าใครชนะก็มีโอกาสได้เข้าชิงที่หนึ่งนะครับถ้าใครแพ้ก็มีโอกาสนะครับที่เป็นที่3ที่4เพราะฉะนั้นใครชนะก่อนได้เปรียบนะครับอาจารย์แดงเพราะฉะนั้นการออกเรือการปล่อยเรือเนี่ยใครออกได้เปรียบก็มีโอกาสเข้าเส้นชัย
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นการออกเรือนี่มีความสำคัญเหลือเกิน
ครับผม ก่อนอื่นต้องขอบคุณพี่น้องทุกท่านอย่างสูงครับแมนวามุ่นแค้นสุมาคำแนมุ่นแค้นเอาละครับพี่น้องจะมุ่นแค้นมุ่นแค้นไม่สนแล้วเรือ ออกมาแล้วจ้า เอาแล้วครับท่านผู้ชมที่นะครับมาไม่ได้เจ้าแม่คำเกิดถือว่าเป็นเจ้าภาพเป็นเจ้าของสนามซ้อมจากนั้นวันนี้จะไม่แต่ละวันเด็กนะครับโคจรมาเจอกันที่สนามนี้ใครจะอยู่ใครจะไปใครจะไปชิงที่หนึ่งใครจะไปชิงที่สามจากไม่สนแล้วถือว่าเป็นรอบแรกรอบต่อไปก็คงจะมีรอบเปลี่ยนทางน้ำแล้วผม
เอาละครับคู่ขี้สูสีนะพี่น้องเลยครับในขณะนี้ยังดูไม่ออกบอกว่าใครจะไปใครจะอยู่ใครจะหมู่ใครจะจ่าใครจะช้าใครจะหนีเดชาคำร่องน้ำสีแดงแต่ไม่คำเคยร่องน้ำสีน้ำเงินแพ้มีโอกาสชิงที่3แต่ชนะมีโอกาสชิงที่หนึ่งเอาละครับไม่มีคำว่าลดลาวาศอกน้ำเริ่มโชว์ตามลำคอไม่มีไม่ลอยไม่ขอไม่ศอกนี่คือความหมายปองคือเจ้าแห่งสายน้ำเอาละครับระเบิดเถิดเถิงอึกกระทึกกระพร้อมฝาสถานหินสะเทือนขับเคลื่อนออกมาเต็มๆแบบหนักๆแบบคมๆใส่กันมาเต็มแรงทีเดียว
เอาแล้ว พอมาถึงตอนนี้ว่ายังไงหัวสายท้ายเปิดท้ายเริ่มเปิดหัวเริ่มโค้งหัวท้ายเริ่มสายแล้วมีเท่าไรใส่กันมาจะเต็มเที่ยว
นี้มีความหมายเดชนาคำจะว่ายังไงว่ายังไงเจ้าแม่คำด้วยเจ้าแม่คำด้วยเจ้าพาจะเริ่มไปจากหนีเลยจะหนีเลยเดชนาคำก็ไม่ยอมเหมือนกัน มาถึงในขณะนี้ก็หัวเริ่มสายหายเริ่มสั่นเสียงพลังสนั่นวันไหวต่างคนต่างไปต่างคนต่างหนีไล่บนเรื่องที่กันมาหนักๆเลยทีเดียวต่างฝ่ายต่างไม่ยอมไม่ได้คำว่าเป็นแรงยอมขวางแล้วเดชนาคำเดชนาคำกับคำเครือเรื่องที่สูสีในขณะนี้เดชคำคำเดชนาคำเดชนาคำนี้เดชนาคำนี้เดชนาคำนี้คำเครือว่าอย่างไรคำเครือพยายามตีขึ้นมาติดตีขึ้นมาติด
และสุดท้ายก็ รวดเข้าเส้นชัยกรรมการตัดสินโดยฉับพลันไปต้องดูวิดีโอของอาจารย์ปราโมทลงเรืองศรีนะครับร่องน้ำแดงครับเดชนาคำครับเป็นฝ่ายชนะไปได้ครับเครือร่องน้ำน้ำเงินสำหรับเที่ยวนี้นะครับ เอาคู่ต่อไปนะครับ